โอ้สมาชิกใหม่นะเนี่ย น้องบูบูนะครับ สุดดื้อ
หมาเตี้ย หมาเตี้ย
กินดะ ไปเดิน บูบู ชื่อบูบู พันธุ์อะไรไม่รู้ อะไรบูบูนี่แหละ บูบูก็เลยตั้งบูบู
ไม่พูผสม
มันเหมือนไทยหลังอานนะเอาอาจจะไปหยอกพี่มันแหละ ไอพี่สาวนี่ไม่ชอบนะเนี่ย แต่ก็อ่ะทำเป็นชอบอยู่นะ น้องเชอรี่เนี่ยทำเป็นชอบนะ ถ้าพ่ออยู่นะ ปัดโธ่ แหมถ้าพ่ออยู่แล้วมันย่ำกันเลยเนี่ย จะต้องฝึกอันนี้บูบูนี่จะต้องฝึก ถ้าไม่ฝึกนี่ไม่รู้เรื่อง ดื้อฝุดฝุด นะนะนะ
หาแม่ บูบู
มาเรียกมาเรียกมา นั่นไง
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
บักเตี้ย เป็นหมาเตี้ยหยุด เนี่ยเห็นไหมขาลอยมันเนี่ยฮะมันข่วนพ่อนี่หยุดเดี๋ยวนี้หยุด
อย่ากระเป๋า
ขี้ดื้อ ขี้ดื้อฝุดฝุด ผมดื้อฝุดฝุดเลยครับ เออ นั่น
โอ้ย
พูด
กระเป๋าพี่อย่า
ฝุดฝุดไปเลย ไอ้นี่จนรำคาญเนี่ยเชอรี่เนี่ย เดี๋ยวมันก็ไปกวนแมวแมวก็ตบหน้ามัน บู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  บูเอ้ยมาอีกแล้ว หยุด อย่าเล่นฟัน ดูผลงานขาพ่อดู
เห็นก้นด้วยเปล่า
ดูขา ธรรมชาติ ธรรมชาติ จะต้องเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดซะแล้วเนี่ย ทำถนนให้น่าเดินหน่อย มาแล้วมาแล้ววิ่งปี๊ดเลย มาแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยล้มล้มไปพี่ดิ
ไปโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ